สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ foods หมายถึงอาหารนะคะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารได้ค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เรา จะเรียนรู้ใน unit ที่ หก กันนะคะ ซึ่ง unit ที่ หก เนี่ยจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ หกสิบสี่ แล้วค่ะ My favorite foods My favorite foods อาหารที่ฉันชื่นชอบนะคะ favorite แปลว่าชื่นชอบหรือว่าโปรดปรานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้อาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยนะ My favorite food เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังในคลิปค่ะ ชี้ที่คำศัพท์ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ ด้านล่างเลยค่ะ มีคำศัพท์ทั้งหมด หก คำค่ะ ซึ่งเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะ ตั้งใจฟังในคลิปนะคะ แล้วก็อ่านคำศัพท์ตามในคลิปเลยค่ะ
Students' Book, Unit six, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
Apple, hamburger, salad, banana, milk, cake.
เดี๋ยวมาเรามาดูความหมายกันทีละคำนะคะ คำศัพท์คำแรกค่ะ หน้าที่ หกสิบสี่ นะ Apple หมายถึงแอปเปิลนะคะ คำนี้เราเรียกทับศัพท์ไปเลยใช่ไหมคะ แอปเปิลก็มีทั้งแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลสีแดงนะคะ Apple ต่อไปค่ะ Hamburger ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราเรียกทับศัพท์เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ คือสลัดนะคะ ในภาษาไทยเราเรียกว่าสลัดค่ะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราอ่านว่า salad salad หมายถึงสลัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดผักหรือว่าสลัดผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ กล้วยนะคะ banana Milk หมายถึงนมนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ cake หมายถึงขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ Apple hamburger salad banana milk cake หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ หกสิบห้า นะคะ เด็กๆคุยกันนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาบอกตัวของเขานะคะว่าเขาชอบอะไร เดี๋ยวมาดูคนแรกกันค่ะ เขาบอกว่า I like apples. I like apples. ฉันชอบแอปเปิลนะคะ สังเกตนะคะคำว่า apples เติม s นะคะ เพราะว่าในภาพเนี่ยแอปเปิลเนี่ยมีอยู่สองลูกนะคะ ถ้าคำว่า apple มีมากกว่าหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะเติม s ไปในคำศัพท์คำนั้นค่ะ เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ I like apples. ฉันชอบแอปเปิลนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงผมสีทองนะคะ เขาบอกว่า I like cake. I like cake. ฉันชอบขนมเค้ก ต่อไปค่ะ I like hamburgers. I like hamburgers. เขาบอกว่าเขาชอบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ที่เขาถือเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็เลยเติม s ลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เขาจะบอกว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ สังเกตที่อาหารนะคะ มีกากบาททับอยู่ใช่ไหมคะ หมายถึงไม่ชอบนะคะ แล้วก็สีหน้าท่าทางก็คือดูเศร้าๆนะคะ ดูไม่อยากกินใช่ไหมคะ มาดูเด็กผู้ชายคนแรกค่ะ พูดนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรคะ I don't like salad. I don't like salad. Don't like แปลว่าไม่ชอบนะคะ ฉันไม่ชอบสลัดนะคะ ดูในมือด้วยนะคะ กากบาททับสลัดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ I don't like bananas. ฉันไม่ชอบกล้วยนะคะ Don't like แปลว่าไม่ชอบนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า I don't like milk. ฉันไม่ชอบนมนะคะ ทั้งสองภาพเนี่ย ภาพแรกเนี่ยจะบอกสิ่งที่เขาชอบนะคะ ขึ้นต้นประโยคว่า I like ฉันชอบ แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารที่ชอบนะคะ แล้วก็ภาพที่สองเนี่ยบอกสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ ก็ขึ้นต้นประโยคว่า I don't like และตามด้วยชื่ออาหารที่เราไม่ชอบนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารกันไปแล้วนะคะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสี่ ในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสี่ เนี่ย ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูในแต่ละข้อย่อยนะคะ ดูที่รูปภาพค่ะ ว่าคืออาหารชนิดใดนะคะ แล้วก็วงกลมที่คำศัพท์ในข้อ A หรือว่าข้อ B ค่ะ แล้วก็ใน exercise ที่สองนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ รูปภาพนะคะ อาหารกับคำศัพท์นะคะ พร้อมเขียนทับคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยดินสอด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่ง ให้นักเรียนสอบถามครูมาได้เลยนะ ในไลน์ส่วนตัวเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารกันไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย